สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub วันนี้เราจะพาไปชมรีวิว Chevrolet Camaro SS ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมสเปคและคุณสมบัติต่างๆ Chevrolet Camaro SS สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถกล้ามรุ่นใหม่ที่ผสมผสานพลังอันดุดันเข้ากับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ด้านการออกแบบภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและท่วงท่าที่มั่นคง ด้านหน้าเป็นทรงกว้างพร้อมกระจังหน้าเลดที่ทันสมัยและช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ เส้นสายบนฝากระโปรงเน้นความสปอร์ต ตัวรถถูกออกแบบให้เตี้ยและกว้าง ส่งเสริมให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง ภายในเครื่องยนต์ Camaro SS สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ V แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตรที่ให้แรงม้าสูงและแรงบิดมหาศาล เสริมด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับสายขับสนุกหรือเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวก ความสมดุลระหว่างสมรรถนะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันถูกตั้งใจปรับจูนระบบช่วงล่าง พวงมาลัยและระบบเบรกให้รองรับทั้งขับสนุกและปลอดภัย ภายในห้องโดยสาร Camaro SS สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยคออกพิษที่เน้นผู้ขับ โครงสร้างต่ำเบาะหนังแบบสปอร์ต support ดีพวงมาลัยทรงแบนระบบอินโฟเทนเมนต์ใช้เทคโนโลยี MyLink ของ Chevrolet พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบนำทาง Apple CarPlay Android Auto และเสียงเครื่องเสียงระดับพรีเมียม หน้าปัดดิจิทัลให้ความรู้สึกล้ำสมัย พร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสภาพการใช้งาน ด้านระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยขับขี่ Camaro SS มาพร้อมฟีเจอร์สำคัญอย่างระบบครูซแบบปรับความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางบนถนนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกอัจฉริยะรถรุ่นนี้จึงไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว แต่ยังให้ความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพ ดีไซน์ด้านท้ายโดดเด่นด้วยปลายท่อไอเสียสี่ท่อไฟท้ายเลดและสปอยเลอร์แบบแอโรไดนามิกเส้นสายกว้างที่ด้านหลังไม่เพียงแค่น่ามอง แต่ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะขับด้วยความเร็วสูง ล้อที่เลือกได้หลายแบบพร้อมยางสมรรถนะสูง ช่วยเสริมทั้งสไตล์และการยึดเกาะ Chevrolet Camaro SS สองพันยี่สิบห้า คือวิวัฒนาการของรถกล้ามยุคใหม่ที่รักษาจิตวิญญาณของความเป็นรถอเมริกันไว้ได้อย่างลงตัว พร้อมนำเทคโนโลยีความสะดวกสบายและการใช้งานประจำวันมาผสมผสาน สำหรับคนที่หลงใหลเสียงเครื่อง V แปด ความสนุกของระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และความมั่นใจในวิศวกรรมสมัยใหม่ นี่คือรีวิวฉบับลึกของ Chevrolet Camaro SS สองพันยี่สิบห้า ที่ครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบเครื่องยนต์ภายในระบบความปลอดภัยและบุคลิกโดยรวมหากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อรับชมอัปเดตรถรุ่นใหม่รีวิวและบทเปรียบเทียบต่างๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า NK Auto Hub